สวัสดีครับผม
ครับ
เจอกันนุ๊กเกอร์ Channel มื้อนี้เฮามาหาอาหารธรรมชาติจักสิได้หรือบ่ได้ครับผม เพราะว่า
หาหยังง่าย
หาหยังมีหยังกินก็กินครับ มานาก็หาหอยคือเก่าครับ
ผมมาเลาะทุ่งกับผมหอยหาง่ายครับผม มีกับปู
เบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้ครับผมคลิปนี้ก็คันบ่ได้ก็ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวคุยกันนำทุ่งนาเป็นคลิปแรกในรอบปีครับผม
ชุดมาหาหอยนะครับนี่ต้องรอครับสำหรับมาหาหอย
นี่ครับ เพราะว่า
แดดเปรี้ยงๆเลยมือ
บ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังคือกันครับผมก็เลยแบบออกมาไร่มานาก็เลยลองถ่ายให้เบิ่งซื่อๆครับผมว่ามันสิมีอิหยังให้กินบ่นำไร่นำนาบ้านเรานี่
แล้วแรงแรงครับบ้านเรา
แล้งครับ
ก็บ่ตก
น้ำอยู่ไร่นาก็บ่มีครับไปครับ คนถือกล้องก็จักสิตก
ระวังตกโศกเด้อ
โศกตกนาหรือเปล่าครับผม
ตัวเขาก็งามอยู่เดะล่ะโอ้มีน้ำอยู่นกใส่เบ็ดได้เดะนี่
อืม จักหน่อยก็ใส่เบ็ดกบเนาะ
แม่น
อืมอันนี้ก็ลงไปตารางครับผมไปเบิ่งหอยกันครับ
เป็นห่วงโอ้ห่วงเราบรรยากาศดีเดะน้ำยามไหลแบบคือจั่งน้ำตกนี่เดะบรรยากาศดีสุดสุดแม่นคันจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเล็กเล็กน้อยได้เลย
แม่นบ่ โอ้ มันมีปลาอยู่นี่แต่ว่าเขาต้องมาใส่เบ็ดจักมื้ออยู่เนาะ
เบ็ดกบเบ็ด
แต่ว่าเคยมาใส่บ่
หือ
เคยมาใส่บ่
เพราะว่าบ่ได้ใส่เบ็ดโดนแล้วเดะแต่พู้นล่ะเราแพ้ตัวแต่ปีสามปีที่แล้วพู้นล่ะ
ใส่เบ็ดบ่สู้ผมครับเห็นผมเป็นจั่งซี้ผมเซียนเลยเดะครับ
เราก็เลยสัญญาว่าเราสิบ่ใส่อีก
เว้ยมันต้องมีรอบแก้มือแน่เนาะครับบ่มีการว่าแพ้เสมอไปหรอกครับผม
เราว่าสิบ่ใส่เบ็ดปีหนึ่งแล้วเราก็บ่ใส่
การทำมาหากินมันแข่งกันบ่ได้ครับผมไผขยันผู้นั้นก็
มันแข่งกัน
ได้หลายครับผม
ประกาศไปว่านาเรา
ปลากัดก็มี
แต่ก่อนประกาศนาเรามีเดะ
แต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีแล้วครับผมโอ้บรรยากาศครับผมโอ้โหบรรยากาศ
โอ้โฮ สุดยอดครับ
ให้เบิ่งให้เบิ่งครับโอ้โห
เย็นเย็นนี่เดี๋ยวตอนเรามานั่งกินกับไอ้โน่
บรรยากาศได้ครับผมคันได้แนวกินก็สิเฮ็ดให้อามเฮ็ดในช่วงอามนะครับคลิปนี้ผมมาเอาบรรยากาศซื่อๆครับผม
แล้วปูสาดนั่งเล่นอยู่สวน
โอ้เย็นครับน้องสาน้องสานี่มีหอยหน้าด้วยครับแต่ว่ามันคือไตออกน้องมาเลยล่ะ
หอยจูบแม่นกแม่
แม่นครับ
นกออกเลยนี่
คุณครับพุ่นอยู่พุ่นก็น้องสาที่เป็นถ้าเขาได้ถ่ายคลิปไว้เนาะตั้งตั้งแต่ปีสองปีมองเขาดูดปลาครับอาร์มสเลอปี้ถือกันปลาดุกตอดตีนครับเครื่องสูบน้ำก็บ่เอาอยู่หั่นปลากระไรงูกระไรครับอยู่นี่อาร์มสเลอปี้ให้ไปสองมือครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปหาหอยกันเลยครับบานี้อามเคยมาหาครับผมหอย
เนี่ย
บ่ได้หอยเขาก็เอาหน่อไม้บ่ได้หน่อไม้เขาก็หาแนวอื่นครับมื้อนี้
หอยเล็บม้าหรือหอยกาบหอยไงหอยเล็บม้า
หอยกาบ
ช่วงนี้นกปากห่างมันหลายแล้วนกปากห่างกิน
นกปากห่างคือนกหยัง
นกตัวใหญ่นกปากห่างล่ะคือ คือนกปากห่างล่ะภาษากลางปากนกปากห่าง
แม่นบ่
แม่นปุ๋ยกานกปากห่างแหม
นี่ นี่ครับ
อันเดียวกัน
อยู่นี่ก็เป็นน้ำแต่เก่ามาเทียบตรงครับผมอยู่นี่
แม่นแต่ก่อนมีตรงเหรอเขา
ซื้อปลานิลมา
มีคลิปอยู่
ซื้อปลานิลมาครับ
<laughs> เสลยเลยเหรอ
เสลยเลยซื้อปลานิลมาปล่อยใส่ตรงครับ อันนั้นก็จัดจัดฉากคือซื้อครับอันนี้เขาหากินครับผม
อันนี้ของแท้ครับ
ของแท้
นี่มันตรงนี้มันเป็นน้ำตกเลยนี่ มันเป็นน้ำแบบน้ำตกงามมากครับเลย
แต่ช่วงนี้มันสิหกครับผม เป็นจะได้บ่หอยเฮา
ได้ได้มึงน้องใหม่มึงน้องใหม่น้องใหม่มีอยู่ก่อนนั่นแต่ว่าก่อน
หาหน่อไม้เบิ่ง ก่อนนี้มีบ่
คนก็มาหาอยู่เรื่อยอยู่ ก่อนนี้บ่มีอยู่นกก่อนบางงานมีอยู่นั่นหลายอยู่ นี่
หน่อไม้จักสิมีบ่มีครับผม
มันต้องเคลียร์หา
อืมแต่ว่าป่านี่มีอยู่ครับนี่คันสูบเนาะ แต่ว่าสูบยามนี่ก็บ่ค่อยได้แล้วครับผม
ระวังนะนกมันเมินเลยดิ
โอ้ย
ใช้น้ำนี่
ไปนำกันครับท่านผู้ชม คันมื่นก็คือตกเลยครับผม
โอ้ยแตกความเนาะ
มือผมก็บ่ว่างให้ค้ำดอกตอนนี้ถือนั่นถือนี่อยู่ครับผม อืม
บ่รู้อ่ะอ่าก็บ่ได้มาโดนแล้วบ่รู้ว่าจะมีหรือบ่มี
คลิปนี้ผมก็คือว่าล่ะครับมาเอาบรรยากาศครับผม
แม่นๆแต่ก่อนมันเป็นน้ำตกเลยนก
ได้บ่ได้ก็ ได้บ่ได้ก็สิถ่ายเบิ่งครับบรรยากาศน้ำไร่น้ำนาเฮา
น้ำตกอยู่นี่ สุดยอดเลยน้ำตกอยู่นี่
คันตั้งใจมาหาอีหลีนี่มันมันสิได้อยู่ครับผมอีหยังก็ได้
สุดยอด
เบิ่งเด้ออ่ำเสลือบ
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ลูก
อ่ำสเลอปี้สิเล่นน้ำให้เบิ่ง
นี่นี่นี่มันจะเป็น มาเบิ่ง มันจะเป็นอะหม้องที่มันจะเป็น หม้องน้ำตกอะนะ เห็นไหม
ตัวกระเพาะเขาบูไปหลายหลาย
มันเป็นบ่อน้ำแหมมาเบิ่ง
<laughs> โอ้ยเกือบหลุดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำใสบักคักเอ้ยเนาะน้องนี่
เออ
นี่เป็นอ่างแบบจั่งใดล่ะ
โอ้ออก
นี่ก็ยังมันสาแล้ว
มันหกครับมันหก เดี๋ยวเราไปทางหน้าดีกว่า คลิปหน้าผมจะ เดี๋ยวผมมีอันซับจักหน่อยครับเดี๋ยวผมจะสิฉลองสามหมื่นซับอยู่
อืม
คลิปนี้ก็ต้องแบบหากินตามธรรมชาติไปก่อน มีปูวะ
บ่ค่อยแต่ก่อนหลายครับเดะทั้งปูทั้งกุ้งก็มี
มันแรงครับผมฝนพึ่งมาตกช่วงพายุเข้าเนี่ยเอาเอาง่ายๆครับคันพายุบ่เข้าบ่มีน้ำใส่เข้าครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆเห็นไหม
กุ้งดำมากุ้งกุลาบ่เขาเอิ้น
นี่นี่นี่เป็นหอยจั่งซี้เห็นแต่กาบมันนี่
เฮ้
กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งกุลานี่จะเป็นหอยที่ตัวอันนี้น้อยอยู่นี่
นี่ครับ เพิ่นว่านกกินหมดแล้วครับ
นกกินเบิดยายบอกว่านกกินเบิดละ
โอเคครับเฮาหาจนได้พุ่นละเดี๋ยวเฮาจังสิอั่นให้เบิ่งคันบ่ได้ก็คือแบบ
อ๋อ
กลับไปกินข้าวของตลาดเนาะมันบ่ได้ โอเคครับผม ไออันนี้นี่นกมันกินครับนี่บักหลายนี่เบิ่ง
เงี้ยหลายครับหน่อยนี่นกนี่นกมันดิเอามากองไว้วงเดียวพุ่นน่ะ
เบิ่งนี่ครับพี่
ป๊าดพุ่นน่ะ
พี่
นี่ล่ะนกเอามากองไว้แล้วครับ
มันเห็นแต่เปียกมันสิเหลือไว้เฮาบ่ นกบ่กินหมดแล้วบ่พุ่นนะครับผมบักหลายในน้ำ
นกปากห่าง
บ่เหลือเลยบ่
พุ่นน่ะ
โอ้
ป๊าด
จงไว้ผมกินน้ำแน่เอ้ยนกเอ้ย
นี่ดิเด้มันเป็นมันเป็นคลองบ่นี่นี่นี่แม่นบ่นี่จกมึงอะไรนกนี่นี่นี่เด้เออนี่เด้
ตัวนี้เอ้ย
ได้แล้วตัวนึงนี่
ตัวแรกครับเฮ้
ว่าตายตัวนี้
ยได้อยู่ใส่ใส่
นี่มันมีคลองมันมีคลองไปกี่ตัวเมืองมันสิมีคูเด้
เออ ได้ตัวหนึ่งอยู่
ปาดหลายครับพุ่นน่ะ
มันสิมันจะได้ไปเรื่อยอยู่ครับผม
ตาย โอเคครับ คลองน้ำนี่ อีกไกลครับผม มันเป็นคลองห้อยมันไตมันลงไม่ใช่เพิ่งเหยียบน้ำครับเด้อ
โอ้อยู่
มันคลอง
โอ้อยู่ได้ตัวหนึ่งครับกันได้ตัวเดียวเขาหยิบไปย่างให้เบิ่งเลย
พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวทางพูดเดี๋ยว
โอ้เหมือน
กองจุ่มกลุ่มอยู่
กวางอยู่ดิ
เดี๋ยวเราหาไปอีกหน่อยเดี๋ยวเราเดี๋ยว ผมถ่ายมึงครับผม
โอเค
เจอกล่องไหมมึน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 
โอ้พูดแล้วเสียบ พูดแล้วเสียบมันเถอะ
ไป โอ้มันเหลือมาเสียไปมั้ง ป้าตัวน่ะ หลายลีเด้ถ้ามันตาย
ครับพ่อขุมทรัพย์มันบ่ทันละตาย
โอ้ท่านตายป่ะ
นี่ครับนี่ มันอยู่เทิงบกมันก็ทันละตายได้บางตัว
ถือขาบมาแล้วก็
ตัวนี้ตายแล้ว
ตอนขันอยู่เทิงน้ำเนี่ยคือไตลงน้ำบ่ได้เลย
นึกว่าสิบ่ได้ครับผมนี่
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
เส
โอ้พี่ลูก
มันอยู่เทิงโคกก็มีครับ
คันนาแรงสีมุดลงไปอยู่ใต้ดิน
โอ้ตากล้องผมก็ทั้งเก็บทั้งอันนี้ครับผม น้ำมือผมก็สี่ตัวครับมีตัวใหญ่นะครับผม ซ้ำฝ่ามือผมเดียวครับนี่ อืม มันอยู่เป็นจุ่มครับขันนกบ่กิน
นี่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 มึงมึงมึง
เฮ้ยนี่เห็นบ่ผู้นี่ นี่ครับ
นี่นี่นี่
มันอยู่น้ำกี่ดินนี่นี่อันนี้บ่แม่น
บ่แม่น นี่ดิ
ตัวนั้นดิ
นี่ดิห้อยมันนี่ห้อยห้อย ตามห้อยไป
นี่บ่ ตัวบางยาเน่าบ่เอาให้ท่านผู้ชมบ่เน่าครับกินได้ครับ
บ่เน่าบ่เน่า นี่ดิห้อยไป
อืม นี่นี่อ่ามตัวนึงมันบ่โอ้มีเปียก นี่ครับนี่นี่นี่มันอยู่ทั้งๆนี่กับบางตัวก็บ่ตายบ่ตายครับตัวนี้
อาจจะตายหรือบ่ตายก็บ่รู้ครับผมนะ
บ่ตายเอาไปก่อน
อาจจะพิสูจน์ เพราะว่ามันอยู่ทั้งโขงสิหน้าน้ำบ่หอดมันก็สิ โอ้ได้หลายเลยนกนะนี่ไง
ไม่กินก็สิอิ่มกันเลยเด้ครับผู้หนึ่ง
ก็แซ่บไปรีอ่ำเอาไปมื้อนั้น
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินอยู่แฮมๆมาเนาะมื้อนั้นเนาะ
แช่น้ำไว้จักมือหนึ่งครับบ่แช่น้ำก็หาเกลือใส่ให้มันคายขี้ดินออกครับ เอาไปนึ่งก็ได้ นึ่งแล้วก็เฮ็ดหยังวะ เพื่อน
อืมต้มกับผัดเออแกะแกะต้มเหรอ
นึ่งต้ม ผัด
แกะเอาผัดไหม
เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินก็แซ่บครับผมโอ้
เอาหัวมันเป็นหัวยังไง
บอกเลยแต่ว่าหยาบครับขันย่าง แนะนำไว้ครับบดนี่หามาจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับผม
ว่าจะ หาค่าเดียว มันบ่ค่อยมีครับ แต่ว่านกปากห่างกินเบิด
ก็พอได้อยู่ครับผม
นี่เป็นหอยนี่ครับ เขาเอิ้นว่าหอยเล็บม้าหรือหอย
หอยกาบใหญ่
หอยกาบใหญ่ เดี๋ยวสิหาหอย หอย หอยนาไปผสมกันครับผม
แม่นกันได้ครับผม
ครับ
โอเคครับนี่ครับ
อื้อหือบรรยากาศเย็นสวยๆเลยบ้างนี่
ผมอยากจะบอกเลย ว่าเป็นที่พักที่ดีครับน้ำนาเย็นครับ
อืม เหยียบแล้วนกเรา
ตอนลงไปหาอยู่ในห้องครับมันลมมันอาจจะบ่ผ่านร้อนหาต่อครับผม
หาตัวหาหอย
หาหอย
โอ้ย
<laughs> มันสิมีไปเรื่อยอยู่ครับผมน้ำฟังน้ำหยังนี่
งานซุ่มมาตายก็มีน้ำฟัง ซุ่มมาอยู่น้ำฟังไหม นกคาบขึ้นมา
นกมัน นกมันคาบขึ้นมากวางกันครับผม
แม่นให้ตายแล้วก็มันสิจั่งสิมากิน
คาบคาบให้มัน คาบให้อันหอยมันตายแล้วมันยังกินได้ครับผมใครสามารถเปิดปากหอยบ่ได้
เพราะมันแกะบ่ได้
อันนี้ก็
นี่นี่นกของมึงนี่ ป๊าดกล่องตุ่มๆเลย ดูนะ
มีแต่หอยครับผมนี่
มันจะนก นี่นี่มันจะเป็นหูสิ
หูสีมีหอยบ่
เขาไงเขาเอิ้นเขาไงนี่นี่
โอ้ยนี่ครับ
มันจะเป็นหู
ได้ยังสิ
นี่ได้จั่งซี้ เดี๋ยวเราต้องไปค้างให้กันว่าหน่วยได้ตายบ่ตาย
แต่อันสามตัวนั้นผมจับขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าผมเห็นหูหอยครับเมื่อกี้นี่
เราก็ต้องไปเบิ่งว่ามันตายหรือบ่ตาย
สามตัวครับ ถ้าเราตายหลาย
แต่ว่าคันบ่ถูกแดดก็ตายยากอยู่เดะหอยนี่
นี่เด้ท่านตายเก็บไปครับเขาไปเฮ็ดกินได้ครับ อาจจะบ่แซ่บคักก็ ประทังชีวิตอิหยังก็ได้ครับผม
แซ่บแซ่บหอยนี่ โอ้นี่นี่เห็นมันหัวตุบอยู่จั่งซี้ มันตาย
โอ้
นกคาบขึ้นมามันก็สิแบบหมุนดินลงไปนะ
แม่นบ่
แม่น
แต่อามสเลอปี้นี่หาหอยเก่งครับ
ครับหาเก่งอยู่ครับ
ตัวตัวย่างไก่ไปไสมันสิบ่มีบ่ล่ะนี่
ก็ อืม นี่ดินี่ดิ
ไส
คาบขึ้นมาไว้บ่ได้นี่นกนี่มันน่าจะตายเลยนี่เห็นบ่นี่
แต่ว่า
นกคาบขึ้นมาเด้นี่
มันถ้าจะตายครับนี่พวกนี้
เนี่ยน่าตายแล้ว คันถ้าละคันบ่อ่านนะนี่นี่
นี่นี่ได้ครับได้ได้
ตายแล้วนี่บางทีมันก็เป็นจั่งซี้ครับตัวนี้
ตายปะ โอ้
เป็นชีวิตจั่งซี้ เราต้องไปขังไว้ซะก่อน
ขังไว้ให้มันคายดินครับผม
ไม่ใหม่เด้นี่ครับมัน
นกอันตัวสีขาวๆครับผม
แม่นตัวใหญ่ๆนกปากห่าง อยู่น้ำตาที่หัวปุ๋ยนะนกตาหกปากห่างนะ
แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าหลายครับหอย
ตายอีหลี
แต่ว่าเราสิเอาพอกินครับมื้อหน้ามาเอาอีกคันนกบ่กินไว้ก่อน
นี่ดิแม่นบ่ได้นกนี่อืม
ก็แม่นหมดมันเอ้ามันบ่ตายบ่
บ่ตาย มันบ่ฮู้หอยนี่ ทางเที่ยเออนี่นี่มึงนี่นก หูพี่หลายหลายนกนี่
เออ
แม่นเบิดเด้นี่แม่นบ่นี่
นี่ครับมันกำลังมันกำลังมุด
มันสิดันลงไปในพื้น แม่น
นี่ อันนี้เขาประเทศไทยนะครับ
มันนี่เป็นแบบว่าใส่กับคนนี่มันเป็นคำที่แบบ
เห็น
บ่ค่อยสุภาพปานใดแต่ว่ามันนี่ก็คือ เป็นคำที่แบบเปรียบเปรย
นี่ครับได้ได้ได้นี่
นี่เป็นหูด้วยนี่มันโอ้เอาออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับมันนี้ ต่างประเทศเขาหาหอยนางรมครับแต่ประเทศเขานี่นี่แหละครับ น้ำอีสานเขาแต่ว่าอันพวกนี้มันก็ มาตายแล้วครับนี่
ที่ไหนครับผมบ่มาหาก็บ่ค่อยมีคนกินนะครับ
ที่จริงก็กินแซ่บครับบ่มีค่อยมีคนมาหาซื้อ
นกกินเบิด
นกมันสิคาบมากองกันไว้ครับมื้อหน้ายังสิมากิน อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เว้ามาเนาะแต่ก็แม่นของเขาเจ้าล่ะครับผม ย่างไปก็เบิ่งแตนเบิ่งหยังให้เด้อเอ้ย
อิหยัง
บ่แม่นครับผม
กองจุ่มปุ้งอยู่เนี่ยโอ้เสียดายว่ะนี่นะ
นี่ครับ
ตัวนี้น่าตายว่ะป๊าดไงดีวะ
ใหญ่ใหญ่ตายบ่ใหญ่มันตายบ่
โอ้นี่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 
วู้ยนี่ครับ
มึง
เกือบซ้ำฝ่ามือครับอืม
อืม
คลิปนี้หาหอยเด้อครับผมบ่ได้เฮ็ดคลิปกินครับผม
คลิปกินกับฝากติดตาม
จังใดก็ ฝากเบิ่งแหนะครับผม อยากให้เฮาเฮ็ดแบบการทำมาหากินจั่งซี้อีกบ่หรือจั่งใดก็แนะนำมาได้ครับผมผมปรับปรุงเปลี่ยนได้หมดครับ อยากเฮ็ดทุกอย่างนะครับผมช่องผมมัน
เดี๋ยวเมนูเดี๋ยวอามสิจัดเมนูครับผมต่อจากคลิปนุกเกอร์สำหรับเป็นการ
แม่นอยากรู้ว่าอั่นหอยนี่ไปเฮ็ดหยังกินได้ก็เบิ่งช่องอาร์มสเลอปี้ครับผม
ครับผมเป็นการเทสเมนูของสามปี
พิมพ์เข้าไปเลยครับอาร์มสเลอปี้
ป๊อดเมนูมึงไง
อันนี้มันตายหมดแล้วนี่มันกินหมดแล้วครับเห็นบ่
แม่น
อันนี้ผมก็คลิปยาวๆครับผมบ่อาจจะบ่ตัดบ่หยังเลยล่ะครับรวบรวมลงเลย เพราะว่า ถ่ายให้เห็นบรรยากาศทั้งหมดเลยครับผม
ปกตินี่เราไต่ยืนมาเราไปขึ้นมานี่แบบมันสิสีดน้ำใส่เลย ที่สุดนะ ว้าพอจุ่มๆอยู่ไง
นกก็กินไปหลายครับผมอันนี้ก็ เบิ่งเอาครับนี่ ไอ้ทั้งในมันก็สิบ่มีครับมีแต่นกแหละครับกิน
น้ำไหลน้ำใสปิ้งเลย
ไอ อันนี้ก็เพิ่นเอามาปลูกมันไว้ครับจักต้นสองต้นก็ได้หลายหัวอยู่ครับผม
เรื่องป่า นี่เอาหญ้าลงปกคลุมไว้เพื่อว่าบ่ให้นกลง
โอ้เอาหญ้าลงใบนกลงหรือเพิ่นถางซื่อๆบ่
แบบว่าบ่ให้นกเอาคาบหอยขึ้นมาแบบกินใช่ไหม เพราะกินหลายเกินนก คุณน่ะกองจุ่มปุ่มอยู่
นี่แหละครับผมชีวิตของเรา หากินนำบ้านนำนี่แหละครับผม ผมก็บ่แม่นวัยรุ่นแล้วครับก็อายุหลายแล้วก็ ไปเรื่อยครับ
แง่มันทัน
เฒ่าแล้วก็ว่าได้ <laughs>
เหมือนแล้วนี่สิฮอดสะพานแล้วนี่
อ๋อสิไปฮอดสะพานพู้นบ่
งานไปขึ้นสะพาน
จักหน่อยก็ยามแบบหาหนูครับผมตอนนี้หาหอย
ใช้เบ็ดกบ
จักหน่อยหาหนู น้ำก็หัวแต่มีครับผม
นี่เป็นพื้นที่ของหน้าอ่ามครับผม
นาอาร์มสเลอปี้ครับผม
ตา ตากับยายครับผม
ของผมก็อยู่ติดห้วยคืออามแหละครับที่ผมถ่ายคลิปลงกัน ไปหาปลากัน
น้ำใสอย่างนี้บรรยากาศดี
โอ้ นี่ครับฮอดฮอดมัน อิหยังก็เขาเอิ้นฝายบ่
เห็นแต่มาเล่นอยู่ บรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากครับผม
ทำไม
มีบ่
ดีใช่ทางหลังดี นะ
คันเหลียวเห็นก็เห็นครับผมก็เหลียวบ่เห็นคือกัน <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราหาไปเรื่อยครับเดี๋ยว เราชมครับว่าสิได้หลายส่ำใดผมย่างกลับบ้านกับพ่อไอ้นี่เป็นเป็นหน่อไม้หวานครับผมอยู่นาอ่ำสเลอปี้
หายากยังไงเนี่ย ว้าเป็นนอนหลายอยู่
สวย
อืม
นี่ครับน้ำมืออ่ำ
นี่นี่นี่มึง นี่นอนนี่งามสุดเลย นี่ เป็นไง
โอ้หน่อใหญ่เลยครับผมนั่น
งาม
เห็นบ่ครับหักมา
หายาก
หักมาเลยสองสองหน่อบ่แม่นบ่นั่น
มันเป็นแหนงมันคือ
แหนงก็เอามาเลยอย่าไปกินมันละโว้ย
หืม
อืมนี่ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานครับผม
ชิมมึง
อันไหนซิเมืองซิเมืองกันนะ
มันสีหวานนี่เลยดิ พี่นะป๊อดเกิดมาผมเคยเห็นนี่นี่ อีน้องไม้วะน้องไม้หวาน
น้ำน้ำหน่อไม้หวาน
เขาอยู่ตัวหน่อยไงเขาบ่เคยเห็นหน่อยไงซ้ำนี่จักเทียเดิ อีหลี แม่นแล้วแพงไว้อยู่บ่ล่ะ
หือ
พี่นะ
ของเจ้าของเจ้าของเจ้าของดอก
น้อยน่ะอืม อือหือ
กินได้เลยครับผม นี่นี่
ให้ทำมันเดี๋ยว
นี่
ต่อให้ บ่ขมบ่หยังเลยแซ่บ
มันกินได้เลยครับผม
แม่นเคยกินบ่
แต่ว่าก็ต้องต้มเหมือนยักน้อยแหละครับคันจะไปกิน
บ่ตัวชิมมึง
แม่นเคยกินดู นี่ครับแหนง
อ๋อนี่นี่ นี่นี่อ่ะ นี่ นี่ไหม
มันหวานครับออกหวานหวานเลย
แม่นบ่ฮะ
อืม
เป็นไง แซ่บเนาะ
เบิ่งแหนงนี่เบิ่งแหนงนี่
คือในมือเฮาอยู่
นี่แหละครับออกมาให้มานา
เดี๋ยวนี่จะเอาไปช่วยไม้ซิมครับผมนี่
นอใหญ่เนาะ
แม่นน้อยใหญ่อีหลีตอนนี้
แหนงอันคันเฮาได้มาจังซี่เฮามีแนวกินอยู่แล้วครับคันเฮาตั้งใจมาหาครับผม
แกงดอกไม้หวานนี่หายากคักเลยเด้อ
มันบ่ค่อยมี
เนาะมีต้นเดียวมีก่อเดียวเบิดบ้านนี่เพิ่งเห็นก่อเดียวเดี๋ยวนุกตัวเคยเห็นอยู่ไสบ่
อือหือบ่มีอีกบ่
นี่เดียว
อือหืออันอันนี้คือแหนงครับแหนงเขาเอิ้นว่าแหนง
นี่นอน้อยเอานี่นอใหญ่ถ้าไปชิมกันไหม อันนี้สิไว้ให้ไม้ชิมครับผม ปาดหลายอยู่นี่แหนงนี่ก็ใหญ่ นี่แหนงไง
นี่อีกบ่
โอ้ นี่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  นี่ไหม
ออกมา
นอมันนออันนี้เลยไหม
เป็นน้อยแห้งแซ่บ
ปาดต้องกลนออกเลิกๆพุ่นนี่นี่นอจังซี่ พุ่นน่ะ
เฮาบ่มีแนวกวน
นอดินมันได้ไหมนอนางดินมันได้ไหมนก
เอาไว้มื้ออื่นก็ได้เดี๋ยวเฮามาอีกอยู่ เพิ่นนอนนั่งดินครับนอนดิน
แม่นอื้อหือ ปาด
ว้าด
นอนางดิน ไปเอาถอยถอยถอย
แต่ผมแซ่บรู้ครับนี่
ถอยถอย เพียงมันรักของเจ้าไอ้ที่
ความของจะขวางอยู่ยันนะ
แม่น โอเคครับผมนี่
อืม
เอาไว้เอาไว้ไว้จะกินเท่าไหร่ไหมเฮานี่ สองนอนนี่
นี่ครับบ้านเบิ่งหอยเฮาเขาได้ซ้ำใดผมจะปิดคลิปเลย
ไป ดูครับผม
นี่ครับได้หลายเด้ มีหอดปูนะครับ
มีปูตัวหนึ่ง
ปูตัวนึง แต่ก็ได้หลายครับเดี๋ยวใครอยากเบิ่งการกินการหยังกับช่องอาร์มสเลอปี้ครับผม
ครับผมขอบคุณนุกเกอร์หลายครับผม
คลิปนี้ก็แบบ ชวนอามบอกว่าอามมีหอยบ่ออกมาหน้าอามบ่
มีหอย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมออกมาบรรยากาศยาวๆพร้อมคลิปนี้บ่เคยเฮ็ดคลิปยาวปานนี้มาก่อน ยาวอีหลีคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ